โอ้นะครับเรายังดื่มด่ำกันอย่างไม่เสร็จเลยครับเรียนเชิญบอสทั้งสองบนเวทีด้วยนะครับเรียนเชิญครับ เป็นภาพความประทับใจที่ซึ้งมากๆครับรุ่นที่9สตาร์ทอัพรับแสนของเรานะครับ staff ขึ้นมาครบยังครับ staff เรียนเชิญเลยนะครับ ท่านบลูด้วยครับท่าน Blue Diamond ทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญ บอสทางนี้เลยครับ ขอน้ำให้บอสด้วยครับขอน้ำด้วยนะครับพวกเรานั่งประจำที่นะครับนั่งประจำบอสบอกเสียน้ำตาเยอะเลยวันนี้เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ปลื้มใจมากๆเลย พวกเรามีความสุขกันไหมครับ สตาร์ทอัพรับแสนรุ่นที่10นี่จะมากันไหมครับ แล้วไม่ล้นเลยครับเนี่ย นะครับนั่งกันก่อนครับนั่งก่อนนะครับ
พลังทวีนะ
ยังความสุขของเรายังเปี่ยมล้นกันอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับ ขอให้ทุกท่านครับตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง นะครับเป็นความภาคภูมิใจของเราทุกๆคนนะครับวันนี้บอสนะครับก็ได้มายืนอยู่ที่นี่แล้วแล้วก็คณะผู้บริหารของเรานะครับสตาฟของเรา ที่มาดูแลพวกเราก็มายืนอยู่บนเวทีแล้ว ทุกท่านนะครับมีหัวใจที่ใหญ่ที่จัดงานสตาร์ทอัพรับแสนรุ่นที่ 9 แล้วนะครับแล้วก็ ปีนี้เราก็จะปิดทริปนะครับของสตาร์ทอัพรับแสนรุ่นนี้พวกเราโชคดีมากๆเลยปกติเราจะรับไม่เกิน100 คนแต่วันนี้เรารับได้ถึง170 กว่าคนเลยครับตบมือตัวเองหน่อย นะครับแล้วเดี๋ยวเราลงฟังนะครับว่า ผู้ชายและผู้หญิงสองท่านนี้ นะครับที่สร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างมาให้กับพวกเราให้ความสำคัญทุกระเบียบนิ้ว ให้หัวใจและก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราวันนี้เรามาฟังเสียงของบอสของเราตบมือดังๆเลย
โอเคนะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับมีความสุขกันไหมครับ นะครับวันนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านที่มาเข้าคอร์สสตาร์ทอัพรับแสนในวันนี้เนี่ย คงจะได้ความรู้นะครับแล้วก็ได้แง่คิดได้มุมมองใหม่ๆนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเอาความรู้ทั้งหมดที่วันนี้วิทยากรทุกคนนะครับทุกท่านเนี่ยที่ได้มาถ่ายทอด ให้กับพวกเราเนี่ยเอาไปใช้ได้อย่างเต็มที่เลย และจริงๆแล้วนะครับอยากจะบอกทุกท่านเลยนะครับว่า งานนี้นะครับที่เราจัดกันมาตลอด 9 รุ่นเนี่ยครับ นะ พี่เลี้ยงและวิทยากรทุกคนที่มาร่วมกันจัดงานครั้งนี้ ไม่มีใครมีเงินเดือนเลย ไม่มีใครมี ได้เงินได้ทองเลย นะครับไม่มีใคร ที่จะแบบมาได้ผลประโยชน์อะไรเลย ทุกคนมาทำที่เนี่ยด้วยจิตด้วยใจ นะครับด้วยความรู้สึกที่อยากจะให้ นะ ใน Top Up Tourist ของเราเรามีวัฒนธรรมองค์กร ความรู้ทั้งหมดประสบการณ์หมดคือวิทยาทาน ผู้คนทั้งหลายเหล่านี้ที่เขา ทำ Top Up Tourist มาแล้วเนี่ยนะครับแล้วเขาประสบความสำเร็จ เขาพร้อมที่จะถ่ายทอด ความรู้ประสบการณ์ให้กับพวกเราทุกคนโดยที่เขาไม่คิดเลยว่าจะได้ผลตอบแทนหรือจะได้อะไรเป็นตัวเงินตัวทองสิ่งที่จะทำให้เขาเหล่านี้นะครับนะได้ประโยชน์ก็คืออยากเห็นทุกคนประสบความสำเร็จ ความภาคภูมิใจนะครับความปลื้มปิติที่เห็นทุกคนสำเร็จนั่นแหละครับคือสิ่งที่คือผลตอบแทนที่เขาเหล่านี้จะได้งั้นช่วยปรบมือให้กับ ผู้นำทุกคนด้วย นะครับ ใน Top Up Tourist เราไม่มีใครนะครับที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์จากการ มาให้ข้อมูลมาให้ความรู้ นะฮะด้วยหลักการด้วยวัฒนธรรมองค์กรของเราครับ พวกเราทุกคนนะครับที่เป็น upline เป็นผู้นำเป็น upline พร้อมที่จะช่วยเหลือ นะครับทุกคน downline ทุกคนนะครับหรือแม้แต่คนใหม่ๆต่อให้ไม่ได้เป็น downline ของตัวเองทุกคนก็พร้อมจะให้การช่วยเหลือ นะเพื่อให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันวันนี้คือสังคมของเรานี่คือองค์กรของพวกเราวันคุณมาที่นี่แล้วเนี่ยนะครับคุณสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้รับเลยคือคุณจะได้รู้สึกถึงความเป็นญาติพี่น้องความอบอุ่น นะครับความจริงใจที่มีต่อกัน นะครับซึ่งถ้าเรามีแต่ความคิดที่สิ่งดีๆให้แก่กันแล้วเนี่ยที่นี่จะเป็น ที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับพวกเราทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับที่เราเห็นทุกคน ทำนะยกนู่นยกนี่คอยดูแลเราคอย นะครับ ทุกอย่างทั้งหมด หรือแม้แต่โดนทำโทษ โดนทำร้ายก็เพราะพวกเรา จริงไหมฮะแต่ทุกคนก็มีความรู้เป็นไงฮะพร้อม เราจะไม่โทษใคร เราจะโทษตัวเอง ที่เราทำยังไม่ดีพอ เรายังไม่สามารถทำให้ทุกคน นะฮะได้หลอมรวม จิตใจ ไปกับเราได้ดีพอ นั่นคือความผิดที่พวกเราทำนั้นเราก็สมควรที่จะโดนทำโทษ เพราะเราที่ต้องถ่ายทอดความคิดอย่างนี้ ต่อไปให้กับองค์กรของเรา เราจะไม่โทษคนอื่น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะตัวเรา จริงไม่จริงครับ วันนี้เราจะสำเร็จหรือเราจะไม่สำเร็จมันก็อยู่ที่ตัวเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครครับ มาที่นี่ทุกคนพร้อมที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณแล้ว อยู่ที่ตัวเรา ที่จะไขว่คว้าจะมุ่งมั่น เหมือนที่คุณเห็นในคลิปวิดีโอที่โค้ชจัมโบ้เปิดให้คุณดู ผมดูทุกครั้งทั้ง3คลิปผมก็ร้องไห้ทุกครั้ง นะครับ เพราะมันรู้สึกว่ามันใช่ไง นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ อยากให้ทุกคนรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเนาะแล้วก็ คิดที่จะให้ครับ อย่าคิดที่จะไปเอาจากคนอื่นเขา ความสำเร็จเคล็ดลับของมันคือ คุณต้องมีจิตใจของความเป็นผู้ให้เท่านั้น ให้โดยที่ไม่คิด ว่าคุณจะได้อะไรกลับคืนมา นี่แหละครับจะทำให้คุณสำเร็จ เพราะถ้าคุณให้โดยที่คุณคิดว่าคุณจะต้องได้สิ่งตอบแทน นั่นแหละครับจะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ เหมือนกับที่ เราทั้งสองคนทำ นะครับ เราทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มาจากธุรกิจตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมา อย่างมากเราก็กินข้าวกันแค่วันละแค่ไม่กี่มื้อ นะครับ ซื้อความสะดวกสบายกับตัวเองก็มันก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่สิ่งหนึ่งคือเรานำเงินทั้งหมดเอามาสร้างที่นี่ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ ตายไป ก็เอามันไปไม่ได้ เหมือนสตีฟ จ็อบส์ ใช่ไหมครับ ไม่ได้สามารถสร้างช่วยเหลือให้ผู้คนหลุดพ้นจากความทุกข์ยากความยากจนได้ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือ Top Up ที่เราทำเนี่ยเราต้องการให้ทุกคนได้หลุดพ้นจากความ ยากลำบาก นะครับเพราะฉะนั้นให้นะครับถ้าคุณมีสติการให้คุณจะสำเร็จแน่นอน นะครับ แล้ววันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะได้ ความรู้กันอย่างเต็มที่ สิ่งสำคัญคือเอาความรู้ที่เราได้รับมาไปถ่ายทอดต่อ อย่างที่บอกแล้วว่านี่คือรุ่น 9 เป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้แล้ว นะครับ หลังจากนี้ไปครับมันคือการดื่มด่ำความสุข นะครับ ตลอดครึ่งปีหลังนี้นะครับ เราจะมีทริปรางวัล นะครับ และการท่องเที่ยวสำหรับทุกคนที่นะทุ่มเท นะครับเอาความรู้ที่มีอย่าเก็บไว้คนเดียวครับไปถ่ายทอดต่อและไปช่วยเหลือผู้อื่น แล้วคุณก็จะไปฮะ qualify ตำแหน่งนะครับอย่างน้อยตำแหน่งที่คุณจะได้เลยในตำแหน่งแรกคือตำแหน่งอะไรครับ Sapphire แล้วเราจะไปเที่ยวไปด้วยกันที่ไหนครับ ชะอำแล้วที่ชะอำคุณจะได้มากกว่าสิ่งที่คุณได้วันนี้เพราะมันคือภาคต่อของสตาร์ทอัพของ
โอ้
นะครับขนลุกเลยท่านนะฮะมันคือภาคต่อครับ ขนลุก นะครับแล้วผมบอกเลยว่าวันนั้นในวันที่เราไปที่ชะอำกันนะครับ
ครับ
มันจะทรงพลังยิ่งกว่านี้อีกเยอะเลย มันจะมีเนื้อหาที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังจากที่ไหนมาก่อนเลย
ถูกต้อง
เพราะที่นี่เราไม่เคยลอกเลียนแบบใคร
เฮ้ย
นะครับเพราะฉะนั้น เราเจอกันไหนใครจะไปครับเมื่อกี้ยกมือครับโอ้โห สุดยอดมากปรบมือครับ น่าจะเกินแล้วนะครับเพราะตอนนี้คนลงทะเบียนไปแล้ว200กว่าคนแล้วเราจุได้แค่ 300คน
โอ้ย ขาด ใช่ครับบรรจุได้แค่ 300ท่าน
นะครับ รับได้20คนโอ้เอาละรับเต็มแล้วนะครับ
เอ้า
โอเคแล้วครับเพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับที่จะ จองที่จะไป ชะอำไม่ได้นะครับแล้วก็ โปรแกรมดีๆนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับนะฮะที่เราจะเดี๋ยวค่อยประกาศกันทุกคนอย่าลืม add ไลน์เข้าไปในกลุ่มสตาร์ทอัพรุ่น 9 ด้วยนะครับซึ่งเรามีที่หน้าโต๊ะแล้วเป็นล็อก QR code นะครับเพื่อที่เราจะได้สื่อสารถึงกันแล้วก็แจ้งข่าวสารถึงกันนะครับรวมถึง ทุก วันนะครับตอน ทุ่มหนึ่งเราจะมีห้อง Innovative ซึ่งเป็นห้องส่วนกลางที่ผมจะมาอัปเดตข้อมูล ทุกๆวันเลยพร้อมทั้งข้อมูลดีๆด้วยรวมถึงตอนเช้า นะครับห้อง CEO ที่จะบรรยายแผนการตลาดทุกวัน นะครับโดยผู้นำวนเวียนมาแล้วก็ห้องไดมอนด์
ครับท่าน
ที่จะให้แนวคิดเพราะฉะนั้นเรามีchannel ช่องทางที่ให้ทุกคนได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองและพาทีมงานตัวเองเข้าห้องเหล่านั้นเพื่อเรียนรู้นั่นเองนะครับโอเคครับ หลังจากโปรแกรมต่อไป
เดี๋ยวเราอย่างนี้ครับท่านครับ
เราจะทำอะไรต่อครับ
วันนี้เราดื่มด่ำกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ทุกคนนะครับลุกขึ้นครับแล้วก็ตั้งวงสองวงนะครับเราจะจับมือกันและพร้อมเดินไปด้วยกันครับเดี๋ยวเราจะมี
เราจะถ่ายภาพด้วยไหม
ถ่ายภาพตรงนี้แหละเดี๋ยวจับภาพตรงนี้เลยท่านนะครับอ่ะลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับ
เอา
จับมือกันนะครับ
จับมือกันเป็นวงสองวงท่าน
วงกลมสองวงนะครับ
สองวงครับสองวงเราสามารถเอาเก้าอี้เลื่อนมาได้เลยนะครับ
โอเค
เป็นแถวก็ได้เดี๋ยวก่อนครับอย่างนี้
ไม่
เอาไปนี้เหรอ ใช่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  แถวใครแถวมันก็ได้
เนี่ยได้แล้วนี่ได้นี่ได้แล้ว
อย่างนี้ดีกว่าครับอย่าง
เอาจับแถว
นี่ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่ได้แล้ว
นี้ครับ
จับแถว
นี่ได้แล้วเอาออกได้แล้วครับท่านได้แล้วออกมาเลยครับออกมาเลยครับ
ได้ไหม ได้นะโอเคโอเคโอเค เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นวงกลมนะครับ
ไอ้ไม่ว่าสี่เหลี่ยมเลยครับ
เป็นสี่เหลี่ยม
แน่น
ออกมาเลยครับ
ล้อมรอบเนาะนะครับ
รอบในรอบใน
สี่เหลี่ยมล้อมรอบก็ได้นะครับ
รอบในได้
นะครับ
รอบใน รอบในรอบใน
ประสานมือกันครับประสานมือกัน
รอบในรอบในรอบใน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา
รอบในนะครับ
รอบในดีครับดันเก้าอี้มาได้เลยครับดันเก้าอี้มา
รอบในได้รอบในรอบใน
วันนี้เราจะรวมใจกันครับท่านนะครับเพราะว่า ดูแล้วทุกคนมีความสุขอยากให้เก็บความสุขนี้ไปตลอดไปครับท่านครับ
ยังว่างอยู่ ยังว่างอยู่ยังว่างอยู่
โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกัน
แล้ว ถ่ายภาพด้วยนะครับตากล้องก็คือโค้ชวิเชียรนะครับไดมอนด์ของเราเป็นคนจับภาพหมู่ทั้งหมดเลย
แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะทานอาหารร่วมกันนะครับ
ใช่ครับ
ดินเนอร์ร่วมกันอาหารเย็น
เราจับมือเลยครับ
นะ
ช่วยถ่ายด้วยช่วยถ่าย
และเราก็จะมาสนุกสนานร้องเพลงร่วมกันนะครับปาร์ตี้กันบนห้องนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค นะครับพร้อมหรือยังครับ จับมือกัน
เข้าไปเข้าไปข้างในข้างใน เข้าข้างในเลยครับ เข้าข้างในเลยครับเข้าข้างในเลยครับ
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึงและคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจสักคน
ในวันที่โลกร้างความรักไม่ว่า มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ จากใจน้อง ขอเป็นทาง
ให้ฝันให้ไกล
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใจน้อง ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดเย็น สู่พื้นดินแห้งผาก
แน่นเลยเหรอ ขึ้นไปข้างบนไหมขึ้นไปข้างบนข้างบนเลยขึ้นข้างบนเลยขึ้นไปขึ้นบน ขึ้นข้างบนขึ้นบนนั่นขึ้นบนเลยเนี่ยจับนี่จับนี่ จับกับอาจารย์จิต จับกับอาจารย์โอเค กำลังใจ จากใคร ขอเป็นทานให้ฉันได้ ให้ชีวิต นั้นมีแรงใจ กำลังใจ จากใครน้อง ขอเป็นทาน ให้ฉันได้ไหล ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่อยากเพลง ข้างหลังไม่เห็น
ส่ง เป็นแห้ง
ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับ อีกเพลงนึง
ยังไม่จบยังไม่จบ
สักคำว่าเธอทำได้อย่างไร ฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่คิดตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
เดี๋ยวขอไป
เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี
ไหนหน้าสวยๆ เดินให้ครบ
เธอรักว่าเท่าไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น แต่ก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
ให้ทุกคนนะครับ
แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยังพบเธอยังได้
ครับ
ให้รักเธอหมดใจ
รักเธอหมดใจ
ของฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงมันตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที
เออ
ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป นับเธอยังได้รู้จัก ยังรักเธอหมดใจ
ครับ
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานจะนานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักยิ่งรักเธอหมดใจ
โอ้ สุดยอดครับเอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะครับทุกคนนั่งที่เหมือนเดิมครับ <laughs> เพราะเดี๋ยวเราจะนำอาหาร มานะครับ
มาแจก
แจกในนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนนั่งที่เหมือนเดิมเลยครับ
เอาจะได้จับภาพสวยๆด้วยท่าน
ใช่เดี๋ยวเราจับภาพถ่ายภาพหมู่ร่วมกันในนี้เลยนะครับ
อ่ะ
ทุกคนนั่งที่เหมือนเดิมนะครับเชิญลงไปล่างด้วยเลยครับ
พวกเราสตาฟ ไปเชิญเลยครับไปนั่งด้วยครับ
ไปช่วยจัดเก้าอี้ด้วยนะครับ